ฝูงมดดำนะครับ ตรงนี้เป็น ก๊อกน้ำเก้งกือเขาจะมาอยู่ อยู่ตรงตรงนี้บ่อยนะฮะ นี่กิ้งกือกำลังถูก ถูกมดดำสังหาร เป็นธรรมชาตินะครับ กิ้งกือมีจำนวนมาก มดดำชนิดนี้เป็นมดตะนอยยักษ์ ไม่ชอบการลุกลาม แต่ไปไหนมาไหน ไปกันเป็น เอ่อเป็นค่ายเลย ไปพร้อมกันหมด พอเขามาเจอ เอ่อ เมื่อกี้ผมยกถังถังน้ำนี้ขึ้นมา มีกิ้งกือแอบอยู่ ดูครับ ตายแล้ว เพราะว่าเขามีพิษนะมดมดดำนี่มีพิษ มดตะนอย มีพิษพอที่จะสังหารกิ้งกือได้ กิ้งกือก็สู้ไม่ถอย เป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต มดก็เป็นตัวควบคุม วงจร ของสิ่งมีชีวิตขนาดที่โตขึ้นมาหน่อย ให้สมดุลในธรรมชาติ ยังไม่ตายฮะ จะช่วยเราก็กลัวมดจะต่อย แต่เป็นวงจรเขา เมื่อสังหารเสร็จแล้ว พวกเขาจะแห่ เหมือนแห่ลงศพแห่ซาก ลากกลับไปที่หลัง ซึ่งคงจะอยู่ทางฝ่ายโน้นนะ ที่เรา ถ้าเขาช่วยอะไรเองไม่ได้เว้ย สู่ที่ชอบที่ชอบนะเพื่อน